สวัสดีครับ Tony ถาม Patrick ตอบวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับวงจรที่ หนึ่ง และวงจรที่ สอง นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคในการขยายกำลังไฟฟ้าของบ้านของเรา ให้เพียงพอต่อการติดตั้ง EV Charger นั่นเอง และวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องตามหลักการของทั้งการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับ อุปกรณ์ขั้นตอนและวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูกันเลยครับ องค์ประกอบแรกนะครับก็คือมิเตอร์จากการไฟฟ้าของเรานั่นเองครับ โดยทั่วไปเราก็จะขยายขนาดจากขนาดเล็กมาเป็นขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือ สิบห้าทับสี่สิบห้า แอมป์นะครับ มาเป็น สามสิบทับหนึ่งร้อย แอมป์ครับผม อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า ซึ่งเป็นขนาดเดิมนะครับ แล้วขยายขนาดขึ้นไปเป็น สามสิบทับหนึ่งร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างของมิเตอร์ไฟฟ้าในระบบปกติทั่วไป ส่วนในภาพถัดมาจะเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าในระบบ ที โอ ยู ความแตกต่างกันก็คือในแบบที่หนึ่งจะเป็นแบบจานหมุนนะครับ ส่วนในแบบที่สองจะเป็นแบบดิจิตอลเพื่อที่จะจับช่วงเวลาที่จะคิดราคาถูกหรือราคาแพงขึ้นอยู่กับช่วงเวลาไหนที่ใช้ไฟฟ้านะครับผม องค์ประกอบถัดมานะครับที่คู่กับมิเตอร์ไฟฟ้าเลยก็คือสายไฟเมนนั่นเองครับสำหรับขนาดมิเตอร์ สามสิบทับหนึ่งร้อย นั้น ถ้าเราเดินสายไฟลอยอากาศนะครับในวงจรที่สอง เราจะใช้ขนาดสายไฟอยู่ที่ สิบ square มิลหรือตารางมิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าเราร้อยสายไฟเมนนี้ในท่อไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็กก็ดี หรือท่อพลาสติกก็ดี เราจะต้องขยายขนาดจาก สิบ ตารางมิลลิเมตรขึ้นมาเป็น สิบหก ตารางมิลลิเมตรครับ เพื่อเผื่อในการระบายความร้อนของตัวสายไฟครับผม องค์ประกอบที่ต่อจากสายไฟเมนนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของการควบคุมและการเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งาน EV Charger ของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบเล็กน้อยแค่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ Main Breaker สำหรับในกรณีที่เราต่อวงจร สอง แบบนี้ ขนาดที่ใช้เป็นมาตรฐานก็คือ สี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็องค์ประกอบที่สองก็จะเป็นสายกราวครับ ต่อโดยตรงจาก Main Breaker ลงมาสู่ดินของเรานะครับผมและองค์ประกอบที่สามก็จะเป็นตัวกันดูดครับ ซึ่งก็จะแล้วแต่ว่า EV Charger นั้นมีตัวกันดูดชนิด B ติดตั้งอยู่ภายในแล้วหรือยัง หรือถ้าไม่มีก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ และนี่ก็คือ สาม องค์ประกอบสุดท้ายครับ ก่อนที่สายไฟจะเข้าสู่ตัว EV Charger ของเรานั่นเอง และอุปกรณ์สุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้เลยก็คือ EV Charger Tony Patrick ของเรานั่นเองนะครับ เทคนิคง่ายๆสำหรับการติดตั้ง EV Charger นั้นอาจจะต้องคำนึงถึงตำแหน่งติดตั้งภายในบ้านของเราด้วย เพราะถ้าเราติดในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมแล้ว อาจจะไม่สามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ทั้งสองคันในบ้านของเรานะครับ อย่างตัวอย่างที่เราติดตั้งอยู่ที่นี้นั้น เราเลือกที่จะติดตั้งอยู่บริเวณกลางบ้านครับ เพื่อให้สามารถจ่ายไฟไปทางด้านรถที่อยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็รถที่อยู่ทางด้านขวา ไม่ว่าจะจุดชาร์จนั้นจะอยู่ทางด้านหน้าตัวรถ หรือทางด้านหลังตัวรถ ก็จะสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายครับผม ตอนนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจและก็เห็นภาพของวงจรที่หนึ่งและวงจรที่สองมากขึ้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่อาจจะยังสงสัยในการดำเนินการรวมถึงต้องการหาช่างติดตั้ง และ EV Charger ดีๆ สักตัวเนี่ย Tony+PATRICK เป็นคำตอบให้กับทุกคนได้แน่นอน ยังไงทักแชทเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่แสดงอยู่ทางด้านล่าง หรือทัก inbox เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้โทนี่ถามแพทริกตอบ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Tony Patrick, bring innovations to life.